ฉันน่ะมีเรื่องที่จะต้องบอกกับนายล่ะ ความจริงแล้วฉันก็คือแมงกะพรุนที่ปลอมตัวมายังไงล่ะ เฮ้ยขอร้องแหละเลิกเล่นมุกนี้สักทีฉันฟังเรื่องนี้มา3วันแล้ว please สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ Travel Spirit ตัวใหม่มาแล้วนะคะ นั่นก็คือพี่แมงกระพรุนไฟของเรานั่นเองนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าตำแหน่งของพี่เขานั้นอยู่ตรงไหนก็ตามมาดูกันได้เลยนะคะสำหรับตำแหน่งของพี่แมงกะพรุนนะคะ จะอยู่ในด่านที่2เนาะก็อยู่ในเกาะ Sanctuary นะคะ นี่แล้วก็บินตรงไปที่เกาะได้เลยนะ Let's go โอเค แล้วก็บินมาทางขวามือปลดบาเรียตรงนี้เข้าไปได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็บินเข้ามาในเกาะกันแล้ว เพื่อนๆก็บินมาทางด้าน ขวามือได้เลยนะ เขาจะอยู่ทางด้านหลังนะคะ ตรงนี้เลย นี่จะอยู่ทางด้านนี้นะคะ ตรงถ้ำ ด้านล่างนี้นะคะ ก็บินตรงลงไป เขาจะอยู่ด้านในนี้เลยค่ะ นี่ เจอแล้วจะนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถกดเก็บได้เลยนะ แต่ก็ระวังน้องปูด้วยนะคะ ดุมากนะคะ ตรงนี้อุ้ย ก็กดเคลียร์ ปูก่อนนะคะ โอเค จุดไฟ ก็ให้เราเนี่ย ไล่เก็บ รูปดาวนะคะ อย่างนี้นะ เป็นแบบ ความทรงจำของเขานะคะ แล้วก็เก็บให้ครบเลย โอเค สมกับที่เป็น พี่แมงกะพรุนจริงๆนะคะ <laughs> คือเรื่องราวก็จะอยู่กับแมงกะพรุนทั้งนั้นเลย โอเค ตอนนี้ก็เก็บเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเราเก็บสปิริตได้นะคะ เราก็จะได้ เสียงแมงกะพรุนค่ะ นี่เสียงก็จะเป็นแบบนี้นะ โอเคค่ะ เสียงน่ารักมาก ต่อมานะคะ เพื่อนๆก็กดกลับบ้านเนาะ แล้วก็มาแลกของกับพี่เขาได้เลยนะคะ นี่ ราคาสินค้านะคะ ก็จะตามชาร์ตนี้เลยนะ มีในส่วนของชีทเพลงด้วยนะคะ 15 เทียนขาว แต่ว่าถ้าใครสายดนตรีก็กดซื้อได้นะ แต่ส่วนตัวเราไม่ได้ชอบเล่นดนตรีนะคะ ก็จะซื้อแค่เป็นทรงผมกับกางเกงนะคะ แล้วก็มีร่มนะ เรามาดูกันที่ทรงผมกันก่อนนะคะ ทรงผมจะเป็นเหมือนกับแมงกะพรุนเกาะอยู่บนหัวแบบนี้นะคะ นี่จะเป็นสี แบบนีออนเขียวอ่อนๆแบบนี้เหมือน ไข่ดาวแปะหัวเลยนะคะ น่ารักมากๆ แล้วก็กางเกงนะคะ จะเป็นชุดเต็มตัวแบบนี้นะคะ กางเกงจะมีสีดำแล้วก็เหมือน มีกระเป๋าตรงแถบข้างด้วยค่ะ 2 อันแบบนี้ เท่มากๆเลยนะ ราคาก็อยู่ที่ 65 เทียนขาวด้วยกัน และสุดท้ายนะคะ ไอเทมพิเศษนั้นก็คือร่มชายหาดนั่นเองนะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ สีก็จะมีความเป็นแบบพาสเทลเนาะ มีสีพาสเทลสีฟ้าอ่อนตัดกับสีขาวนะคะ ก็เอาไว้กางชมบรรยากาศสวยๆนะคะ กันแดดได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามันจะกันฝนได้หรือเปล่า โอเค ตอนนี้เราก็มาที่ด่านป่าฝนนะคะ เพื่อทดสอบร่มกัน ก็เอากดวางไว้แบบนี้นะคะ ก็คือน้องสามารถที่จะกันฝนได้นะ เพื่อนๆที่แบบชอบมานั่งแช่ฝนก็สามารถเอาไอเทมนี้มาใช้ได้นะคะ ส่วนน้องจะกันกุ้งได้ไหมนั้น เดี๋ยวเรามาดูการทดลองนี้กันค่ะ ขอให้ได้ด้วยเถิด please ตั้ง15ใจโอกไม่ได้ <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ ขอช่วยอีกรอบ ก็คือว่าสรุปกันกุ้งไม่ได้นะคะทุกคน แต่ว่า สามารถกันฝนได้นั่นเอง ก็คือถ้าใครรู้สึกว่าชอบร่มอันนี้นะคะ มี 15 หัวใจเพียงพอก็สามารถแลกได้เลยเนาะ โอเคค่ะ สำหรับทราเวลในวันนี้นะคะ ก็มีแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอทราเวลตัวต่อไป ว่าจะเป็นใครก็รอติดตามกันได้เลยนะ บ๊ายบายค่ะ